สวัสดีครับ พบกับผมณัฐพงษ์ มันทองครับ เกษตรพิทักษ์โลกครับ ตอนนี้มาเที่ยวชมแปลงมันสำปะหลังอยู่ในเขตอำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมาครับ ไม่มาไม่ได้เลยครับ แปลงนี้นะครับ เขียวๆสวยงามแบบนี้เดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงเลยครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย
ครับ ผมชื่อแซมครับ
น้องแซม
ครับ
น้องแซมปลูกมันมากี่ปีละ
5 ปีครับ
5 ปีมีประสบการณ์พอสมควร
ครับ
แล้วแปลงของน้องแซมแปลงนี้กี่ไร่ครับ
20 ไร่ครับ
ประมาณ 20 ไร่
ครับ
สมัยก่อนนี่5 ปี 4 ปีที่ผ่านมานี่ผลผลิตได้ประมาณเท่าไหร่
3-4 ตันเนี่ยครับ
ประมาณนี้
ครับ
นะครับ อยากได้เยอะกว่านั้นไหม
อยากได้ครับ <laughs> ครับ
แน่นอนก็เกษตรกรก็อยากได้เยอะนะ ครับอ่ะปรับเปลี่ยนวิธีการกันบ้างนะครับ ก็คือใส่ปุ๋ยหรือยังเนี่ย
ยังครับ
ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเหรอ 2 เดือนแล้วนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวรอใส่ตอนระเบิดหัวหรือไง
ครับ รอใส่ตอนระเบิดหัว
อ๋อทีเดียว เพราะตอนนี้ความสมบูรณ์ของต้นของใบอะไรมันมาแล้ว
ครับ
ใช่ไหม
มาแล้วครับ
แล้วฉีดนวัตกรรมไป
ครับ
ฉีดตัวไหนตัวไหนตัวนั้นนะโชว์หน่อยฉีดไปกี่ครั้งแล้ว
นี่ครับ 2 ครั้งครับ
2 ครั้งแล้วที่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนี่ยนะ
ครับ ยังครับ
จะใส่อีกทีหนึ่งตอนไหนเมื่อกี้เห็นบอก
ประมาณ 4 เดือนครับ 3-4 เดือน ใส่
ระเบิดหัวเลย
ระเบิดหัวครับ
นะประหยัดลงไปไหม
ประหยัดครับ
ความประหยัดได้แล้วเพราะว่า
ครับว่าปุ๋ยยังไม่ได้ใส่ครับ
ปกติเราใส่ปุ๋ยรองพื้นด้วยไหม
ใส่ครับ
แล้วใส่กระตุ้นการเจริญเติบโตใส่ไหม
ใส่
แต่สองอันนี้ไม่ได้ใส่เลย
ไม่ได้ใส่
รอระเบิดหัวทีเดียว
ครับ
เพราะว่าใบกับต้นมาแล้ว
มาแล้วครับ
<laughs> แต่ไม่ใช่ใบกับต้นอย่างเดียว
ครับ
หัวมาแล้วครับมาดูครับ
ครับ <laughs>
น้องแซมขุดให้เราดูเลยครับ โอ้โหนี่ครับนี่ครับมาดูเลยฮะนะครับ มันสำปะหลังตอนนี้อายุกี่เดือนน้องแซม
2 เดือนครับ
2 เดือนเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม2 เดือนเท่านั้นนะครับ มาขนาดนี้เอามาดูอีกต้นหนึ่งครับ มาดูอีกต้นหนึ่งครับ น้องแซมขุดให้เราดูครับนะครับ2 เดือนแค่นั้นเองครับ โอ้โหแบบนี้เป็นไงครับน้องแซมเห็นแล้วเป็นไง
ประทับใจครับ
ประทับใจ
ครับ
ชื่นใจ
ครับ ที่มีหัว
ใช้เองหรือเปล่าเนี่ย
ใช้เองครับ
พ่นเองไหม
พ่นเองครับ
ใช้เองพ่นเอง <laughs> ก็ถูกต้องอยู่แล้วนะครับปลอดภัยไหมเราต้องทรงใส่นกกรงหน้ากากไหม
<laughs> ครับ ไม่ใส่เลยครับ เดินพ่นแบบ ไม่ได้ใส่อะไรเลยอะ <laughs> ไม่มีเลยครับ
ไม่มีกลิ่นเกินอะไรเลยนะ โอเคปลอดภัยสูงได้ข่าวว่าสั่งแบ็กมาแล้ว
ครับ
เดี๋ยวจะเอามาผสมฉีดระเบิดเข้าไปอีก
ครับ ระเบิด
โอเคสุดยอดมากสรุปนิดนึงความประทับใจที่ได้จากการใช้ตัวนี้เป็นไงบ้าง
ก็ภูมิใจครับ ที่ว่ามันประหยัดแล้วก็เขียวงาม ต้นดีเนี่ย
แต่ก่อนหน้านั้นก่อนใช้มันเห็นได้บอกข่าวว่ามันเหลืองมันโทรม
<laughs> ครับ มันเหลืองแบบว่าเหลืองจน ผมจะไถทิ้งอ่ะ <laughs> ครับจะไถทิ้งเลยอ่ะตอนที่แรกมันเหลือง
อ๋อจะไถทิ้งแล้วเหรอ อ๋อ แล้วเราฉีดไปกี่วันมันเขียวขึ้น
15 วันเริ่มเปลี่ยน
จนมาเป็นแบบนี้
ครับ ฉีดครั้งที่สองนะครับมันถึงเขียวงาม
อ๋อโอเคนะยืนยันว่าใช้จริง
ใช้จริงครับ
โอเคจากน้องแซมครับคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะครับมีความประทับใจอย่างยิ่งเลยนะครับเล่าให้พวกเราฟังนะครับโอเคเดี๋ยวจะมาติดตามดูว่าผลลัพธ์แปลงนี้ ฤดูกาลนี้จะได้เท่าไหร่ดีไหม
ครับ
ดีไหม
ดีครับ <laughs>
<laughs> โอเคนะครับเห็นรอยยิ้มของเกษตรกรแบบนี้มีความสุขก็เราก็มีความสุขไปด้วยครับขอบคุณน้องแซมมากครับสวัสดีครับ
ครับ